อยากรู้จุดเข้าจุดออกไวแบบสายฟ้าแลบ ไหม และที่เจ๋งคือมันใช้ได้กับทุกตลาด ไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้น สวัสดีครับ ผมอ๋องจิราธิพัฒน์และนี่คือ Trading Tips รายการที่จะบอกทุก tips เผยทุก trick ในการเทรด เพื่อให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรในตลาดได้อย่างต่อเนื่อง step แรกให้ทุกคนเปิด Trading View ขึ้นมา แล้วกดไปที่ Indicator ครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า William Fractals พิมพ์แบบเดียวกับผมเลยนะครับ แล้วเราจะสลับสีเล่นหน่อย แดงเป็นเขียว เขียวเป็นแดง เสร็จแล้วไปเพิ่มอีกตัวครับ พิมพ์ว่า Three Moving Average และไปตั้งค่าเส้นแรก ยี่สิบ เส้น สอง ห้าสิบ เส้น สาม หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเส้นมันซะหน่อย เพื่อความสวยงาม ถ้าเราจะเข้าเทรดให้เช็คตามนี้ครับ ขาขึ้นเส้นก็ควรจะเรียงกันสวยๆ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ไม่ตัดไม่ทับเส้นกัน แล้วรอให้ราคาลงมาต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ และ Fractal เกิดสัญญาณสีเขียวแบบนี้ครับ ให้วาง เอส แอล ไว้ที่เส้น ห้าสิบ และ ที พี ตาม Risk Reward ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าครั้งไหนลงมาถึงเส้น ห้าสิบ ก็ยังเล่นได้นะครับ แค่เราจะต้องตั้ง เอส แอล ไว้ที่เส้น หนึ่งร้อย แทน และถ้าจะเล่นขาลงก็แค่ใช้วิธีตรงกันข้ามได้เลย บอกเลยว่าวิธีนี้เล่นไวเก็บไวของแท้ไม่ย้อมแมวแน่นอนครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทิปและทริคดีๆในการเทรดที่เราจะมาบอกกันในคลิปหน้าครับ